ธวัชชัย ไดอารี่ สวัสดีครับ สวัสดีกับวันอาทิตย์ ที่ 21 ใช่ไหม วันอาทิตย์ที่ 21 ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ เป็นวันหยุด <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้ไปทำงานกันแล้วนะ ก็หลายๆคนก็คงได้พักผ่อนกันมาอย่างเต็มที่แล้วครับ เหลืออีกไม่กี่วันก็เงินเดือนออกแล้วนะฮะ happy มีความสุขกันไป วันอาทิตย์ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ เรียกว่าก็ไม่ได้ทำธวัชชัยไดอารี่ เหมือนไม่ได้เขียนไดอารี่ในของเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานรู้สึก เครียดมาก แล้วก็อารมณ์เสียมาก แล้วก็ <laughs> หลายๆอย่างครับ ความทุกข์หลายๆอย่างมันประดังประเดเข้ามา มันก็เลย อยากอยู่นิ่งๆนะครับ ยังไม่อยากขยับอะไรมากมาย เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดออกมาเราคงพ่นอะไรที่มันไม่ดี ที่มันไม่ได้ผ่านสติ มันมีแต่อารมณ์นะครับ ก็เลยของงดไป1วันแล้วกัน วันนี้ก็เลยเป็นวันพักผ่อนของผม นะครับ ผมก็ ไปเดินห้างมา ความจริงไปทำธุรกรรมในช่วงเช้านะฮะ แล้วก็ไปเดิน ห้างมา สิ่งหนึ่งที่วันนี้ได้ทำก็คือไปเจอยูนิเซฟครับ เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่า ณ ปัจจุบันนี้มันมียาต้านเอดส์ ก็คือแบบว่าถ้าเกิด ผู้หญิงแม่เนี่ยติดเชื้อ HIV แล้ว แต่ลูกเนี่ยมันมีวิธีการที่จะทำให้ไม่ติดเชื้อ HIV นะครับ แล้วก็มีเด็กอีกมากมายที่ยังขาดโอกาส ซึ่งปกติแล้วผมนั้นเป็นคนที่ ชอบทำอะไรกับเยาวชนของชาติอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาคืออนาคตของชาติ เราก็เลยไปเจอบูธนี้เข้า เราก็เลย ได้นั่งคุยกับเขาพร้อมกับ เรียกว่าตัดส่วนหนึ่งของเงินเดือนนะครับ ไปให้กับเด็กกลุ่มนี้นะครับ คือพี่โหน่งวงธนงเนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์มูลที่โลกสีเขียวว่า เวลาเงินเดือนแกขึ้นเนี่ย แกจะมีความสุขทุกครั้งเลย เพราะว่ามันจะทำให้แก มีเงินไปให้กับองค์กรอื่นๆมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแกจะตัด 5% ของเงินเดือนแกเนี่ย ไปให้กับ องค์กรหรือไปทำบุญให้กับสาธารณ กุศลต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเราลองมานะฮะ คนที่แบบอาจจะมีเงินมากพอแล้วมีเงินเดือน ความจริงแล้วเงินเดือน 7-8 พันบาท แล้วบริจาคเดือน 100-200 นี่มันก็ไม่คงไม่ เรียกว่าคงไม่เป็นเดือดเป็นร้อนมากนะฮะ ก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ก็ได้เริ่มต้น ในการที่จะ ทำบุญ ดูแลเด็กคนหนึ่ง เขาก็จะบอกว่าทุกๆ3เดือนเขาจะมี report มานะว่าเด็กเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็เฮ้ย happy มีความสุข ต่อมาด้วย คือที่ทำอย่างนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า เราเป็นพ่อคนนะอะไรเงี้ย <laughs> ได้ดูแลหนึ่งนะฮะ ได้ดูแลคนอีกคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเขาก็ถือว่าได้โอกาส ก็ลองไปดูกันแล้วนะฮะ ตามที่ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้ดูหนัง อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่เก่ามากลัดดาแลนด์คือผมไม่กล้าดูโรงสารภาพผมเป็นคนกลัวมาก ในการที่จะต้องดูหนังอะไรประเภทนี้เราก็จะไม่ดูนะฮะแต่วันนี้ก็มี DVD แล้วก็มานั่งดูซึ่งแบบโอ้โหขนาดดู DVD ยังน่ากลัวเลยครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ได้จากลัดดาแลนด์มันเป็นเรื่องของครอบครัวมันเป็นเรื่องของบ้าน มันมีประโยคนึงที่ป๊อกชอบมากเลยว่าแบบพูดแล้วแบบว่า เราจับใจความประมาณว่าถ้าเกิดคุณมีบ้านแต่ไม่มีครอบครัว หรือว่าคุณจะเลือกที่จะมี ครอบครัวแต่ไม่มีบ้านคือบางครั้งคำว่าบ้านของเราเนี่ยมันแปลความหมายต่างกันครับบางคนก็แปลว่ามันเป็นแค่สิ่งก่อสร้าง แต่ความจริงแล้วสิ่งที่มันอยู่อาศัยอยู่ในสิ่งก่อสร้างนั้นมันสำคัญกว่านะ มันคือครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ครอบครัวผมมันไม่มีบ้านของตัวเองทะเบียนบ้านมันก็แปะกับน้า แต่ผมเป็นคนที่โชคดีฮะที่มีครอบครัวที่อบอุ่นทุกวันนี้ผมเจอหน้าพ่อจะเจอหน้าคุณแม่ทุกเช้าทุกวันมีการพูดคุยมีการ discuss มีการ ต่อล้อต่อเถียงกันบ้างเล็กน้อยแต่ ก็สนุกสนานกันไปแล้วก็บางวันที่ออกไปทำงานก็จะไปกับพ่อ พ่อก็จะช่วยดูแลเรื่องเส้นทางขับรถให้เราในการที่เราจะไปถ่ายงานนู่นนี่ซึ่งผมว่ามัน นี่ผมมีความสุขมากเป็นช่วงชีวิตที่ผมมีความสุขมากผมอยากกลับบ้านผมอยากอยู่บ้าน อยากอยู่กับครอบครัวมาตลอดชีวิตเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปดูบ้านนี้มีรักซึ่งเป็นวันที่ พ่อของคุณพีเนี่ยตายเสียชีวิต มันก็เป็นเรื่องประเด็นของพ่อเสร็จ แล้วก็ ในช่วงนั้นพอดีก็มันก็ตัดเข้าโฆษณาไทยประกันชีวิตที่เป็นเรื่องของพ่อใบเป็นโฆษณาที่ดังมากนะตอนนี้นะทุกคนก็ คงชอบกันทำให้เรารู้สึกว่าความจริงคนที่เป็นผู้ชายอย่างผมเนี่ย บางครั้งก็เป็นเพศที่น่าสงสารอย่างหนึ่ง เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนลูกหลายๆคนรักแม่ <laughs> มากกว่าพ่อไม่รู้นะแต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ผมว่ามันแข็งแรงกว่าสัญชาตญาณความเป็นพ่ออย่างเราอยู่แล้วล่ะแต่แบบ เฮ้ยผู้ชายเรา มักจะถูกตกเป็นจำเลยครับในเรื่องของความรัก ว่าเป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้ว่าด้วยประชากรเราประชากรผู้ชายอย่างเรามีน้อยกว่าผู้หญิง1 ใน 4ทำให้เรามีโอกาสเลือกหรืออะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะผมว่าผู้ชายก็ร้องเพลงอกหักผู้หญิงก็ร้องเพลงอกหักมันก็เป็นตัวที่บอกว่าผู้ชายผู้หญิงมันก็มีโอกาสอกหักได้เท่าๆกันแต่บางครั้งว่าผู้ชายอาจจะกลายเป็น คนที่ดูเลวมากกว่าแค่นั้นเองนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะใครจะไม่รักก็ไม่เป็นไร แต่ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนบนโลกนี้ก็เป็นผู้ชายที่ดีและผู้ชายที่รักจริงเหมือนกับผู้หญิงหลายๆคนบนโลกก็เป็นเช่นเหมือนกัน ทุกๆสังคมหรือทุกๆเพศมันก็มี ความดีความชอบแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง นั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องพ่อที่ทำให้ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้สุดท้ายเนี่ยผมก็วันนี้ก็ไปเดินช้อปปิ้งมาก็ได้ซีดีมา2แผ่นเป็นอัลบั้มเต็มของปานินเต็มบ้าน เพิ่งรู้ว่าปานินเต็มบ้านมีอัลบั้มเต็มแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดฟังแต่อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยผมชอบมากคือ Singing ใช่ไหม Sing It นะครับก็เป็น เรียกว่าของอัลบั้มของ Believe Record อะเขาจะแบบเหมือน เหมือนถ้า Small Room จะมี Small Room 001 นะฮะ ของ Believe เขาก็จะมี Sing It เนี่ยครับ ก็คือร้องมันนะฮะ แปลตรงๆเลยก็ศิลปินชื่อดังในที่นี่ก็มีอย่างแป้งโกะอยู่แล้วฮะ ก็ดังมากเพราะน้องเขาน่ารักมาก โอปวี หรือแม้แต่ 10 to 12 ที่ร้องเพลงชิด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  นั่นแหละฮะ ก็จะมีเพลงประมาณนี้ที่มันดังๆ แต่วันนี้ผมได้แผ่นนี้มา แท็กแรกของเขาเนี่ยเป็นวงชื่อ The Rabbit ครับ เป็นวงที่ลองไป search ดูครับ MV เขาจะแบบใส่หัวกระต่ายตลอดเวลานะครับ เขามีเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Awake ผมเชื่อว่าเพลงนี้เหมาะที่สุดในวันนี้ แล้วใครที่นั่งฟังอยู่ก่อนนอนฟังเพลงนี้ครับ ที่ผมจะเปิดให้ฟัง เสร็จแล้วเช้าพรุ่งนี้ คุณก็ตื่นมาทำเหมือนเพลงนี้ Awake ครับ งานจาก The Rabbit ที่จะทิ้งท้ายล่ำลาคุณในค่ำคืนนี้ครับ นอนหลับฝันดีทุกคน สุดท้ายนี้ขอบคุณประเทศไทยครับ ประเทศที่ มีความสุข ประเทศที่กำลังจะมีการแถลงนโยบาย ของ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศเรา ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณคุณผู้ฟัง ขอบคุณครับ
ลืมตา ยังมีความฝัน หลับตา ยังเป็นอย่างนั้น อยากขอ เป็นจริงสักวัน บางที ที่ใจอ่อนล้า ก็มีเธอ ที่คอยห่วงหา ปลุกฉัน ให้ตื่นขึ้นมา ตื่นมาทำตามฝัน แค่มีเธอจับมือเดินไป แม้ทุกวันจะยากเพียงใด ฉันมั่นใจหมดเท่าที่มี จะได้จำวันคืนที่ดี สุขแค่ไหนที่ได้เดินทางนี้ ขอบคุณ ที่มีความรัก ขอบคุณ ที่เป็นอย่างนี้ ให้ฉัน มีวันแสนดี อยากตื่นมาทำตามฝัน แค่มีเธอจับมือเดินไป แม้ทุกวันจะยากเพียงใด ฉันมั่นใจหมดเท่าที่มี จะได้จำวันคืนที่ดี สุขแค่ไหนที่ได้เดินทางนี้ แค่มีเธอจับมือเดินไป แม้ทุกวันจะยากเพียงใด ฉันมั่นใจหมดเท่าที่มี จะได้จำวันคืนที่ดี สุขแค่ไหนที่ได้เดินทางนี้ กับเธอ